รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาสุดพิเศษในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์กับรายการพุทธปัญญาภิรมย์
โดยเฉพาะวันนี้ค่ะ เราจะพาทุกท่านเดินทางขึ้นเหนือไปยังจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อไปร่วมบุญทอดพระป่าสามัคคี แล้วก็ฟังธรรมะกัน ซึ่งจะเป็นที่ใดนั้นขอเชิญไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา บริษัท cpall จำกัดมหาชน โดยการนำของคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์ ประธานกรรมการบริหาร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานของบริษัท ได้เดินทางไปร่วมพิธีถวายผ้าป่าสามัคคี ณ วัดบ้านเด่นสลีศรีเมืองแกน หรือวัดบ้านเด่น อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้ปฏิบัติกันมาเป็นประจำทุกปี เพื่อร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ตามนโยบาย ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม ตามหลักพระพุทธศาสนา ซึ่งทางบริษัท cpall จำกัดมหาชน ได้ดำเนินการสืบเนื่องกันมาอย่างยาวนาน ขอทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาและรับอานิสงส์แห่งบุญในครั้งนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ สาธุ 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 และในวันนี้เรายังได้มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนาจากท่านพระครูไพศาลพัฒนโกวิทหรือครูบาเทือง นาถศรีโล เจ้าอาวาสวัดบ้านเด่น ซึ่งจะขอเชิญทุกท่านร่วมสดับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
นะโมพุทธายะนะโมมักวานะมะสิกาโล ขียาอนบน้อมไหวเมแห่งข้าอัตุจุงมี พุทธายะแก่พระพุทธเจ้าเตอ นะโมธัมมายะนะโมมักวานะมะสิกาโล ขียานบน้อมไหวเมแห่งข้าอัตุจุงมี ธัมมายะแก่พระสัทธรรมเจ้าเตอ นะโมสังฆายะนะโมมักวานะมะสิกาโล ขียานบน้อมไหวเมแห่งข้าอัตุจุงมี สังฆายะแก่พระสังฆเจ้าเตอ โอกาสอันเป็นมงคลในวันนี้ ก็ขอยกมือ10 นิ้วอนุโมทนาสาธุการ บุญบารมี ที่ทุกคน ได้ตั้งใจมากระทำในครั้งนี้ วันนี้หมายมีบริษัท cpall จำกัดมหาชน 7-Eleven อันมีโยมก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์ พร้อมด้วยคณะญาติธรรมทุกคน ได้ถือเอาโอกาสวันนี้ ได้มาสร้างบุญสร้างบารมี แถมครั้งหนึ่ง ในฐานะที่บริษัท cpall จำกัดมหาชน 7-Eleven นั้น ได้อุปถัมภ์อุปถากยังพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะ วัดบันเด่นที่นี่ได้ทำมาโดยตลอด30 กว่าปี วันนี้ ก็มาเป็นเทมวาระหนึ่ง โดยเฉพาะกับว่าการสร้างบุญสร้างบารมีสร้างคุณงามความดี เจริญกุศลให้เกิดขึ้น กิริยาเหล่านี้เป็นกิริยาของบัณฑิตของนักปราชญ์ปัญญาชน คนผู้มีความรู้ ย่อมมีปกติในการสร้างบุญสร้างบารมี สร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้น อันนี้เป็นปกติ แต่คนที่ทำบุญได้ทำแบบผิดปกติ คือไม่ค่อยมีโอกาส นานๆได้ทำบางครั้งก็ตื่นเต้นบางครั้งก็ขาดตกบกพร่อง อันนั้นคือคนที่มันไม่ได้เป็นปกติ แต่เราทุกคนเป็นบุคคลที่มีปกติในการสร้างบุญ ในฐานะเราเป็นเจ้าพุทธก็ดี เป็นมนุษย์โลกเป็นผู้ประเสริฐแล้ว สิ่งที่เราควรคิดว่าในโลกเขานี้มีอะไร ที่ เป็นมีความมั่นคง และเป็นสัจจะแห่งความเป็นจริง บ่มีการเปลี่ยนแปลง นึกดูแล้วบ่มีสิ่งใด นอกจากธรรมะ ธรรมะเท่าอันที่บ่มีการเปลี่ยนแปลง ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ จะกี่ปันปีก็ใช้ได้ตลอด เข้ากับทุกยุคทุกเวลาทุกกาละทุกสมัย ทุกชนชาติทุกวัย อันนี้ธรรมะตัวแท้ ไม่ใช่ว่าธรรมะคือต้องไปนุ่งขาวห่มขาวไปถือศีลกินเจอยู่วัดนอนวัด การว่าธรรมะณที่นี้ คือการได้ปฏิบัติหน้าที่ ทุกคนนั้น ได้มีธรรมะคือมีหน้าที่ ปกติของ อาการ32ของเฮานั้นก็มีหน้าที่อยู่แล้ว ตามีหน้าที่ หูมีหน้าที่ จมูกมีหน้าที่ปากมีหน้าที่ตับไตไส้ปอดมีหน้าที่ทั้งนั้น ตับหยุดทำหน้าที่ ไตหยุดทำหน้าที่ หัวใจหยุดทำหน้าที่ อันนี้มันก็ไปบ่ได้แล้ว มันก็ทำบ่ได้ เพราะฉะนั้น บางคนบอกว่า ผมอยากเกษียณอายุครูบา ครูบาเกษียณไปทำไมโยม มีหน้าที่ให้ทำไปถึงวันเวลาสุดท้าย เหมือนหลายคนถามว่าครูบาเมื่อไหร่จะหยุดสร้างวัด ครูบาบอกว่า ถ้ากูหยุดหายใจเมื่อไรก็หยุดสร้างเมื่อนั้น อันนี้เราต้องทำหน้าที่เรา นึกดีว่า ชาตินี้เรานี่เป็นผู้มีโอกาสที่สุดแล้ว ที่ได้มาประพฤติปฏิบัติหน้าที่ที่ทำหน้าที่ได้ คนทำหน้าที่ได้ อันนี้คือคนได้ทำนะ บางคนก็มาอธิษฐานว่าทำไหนที่พระครูบาได้แล้วขอให้กับผมได้ขอให้หนูได้ ครูบาโอ้มันไม่ได้หรอกโยมไม่เหมือนกันหรอก ทุกอย่างถ้าคนเราทำนี่มันทำได้ แล้วมันถึงจะได้ทำ ถ้าเราทำได้นี่ถึงจะได้ทำ ถ้าทำไม่ได้นี่ ไม่มีโอกาสที่จะได้ธรรมะเหมือนว่าอันนี้คนถ้าทำได้นี่เหมือนกับเราทำกิจการเกี่ยวกับ ร้านสะดวกซื้อก็ดีเซเว่นเฮาก็ดีตลอดถึง การบริหารครอบครัวคนในครอบครัวเฮาก็ดี ยัสสะบริวารก็ดี ถ้าเราทำได้นี่ อันนี้แสดงว่าเราได้ทำตัวแท้ ไม่ใช่ว่าไปปฏิบัติธรรมแล้วที่วัดแล้วถึงได้ทำไม่ใช่ เราต้องได้ทำเพราะเราทำได้ ทุกคนนั่งณที่นี้ ทำได้ ทำหน้าที่ทำงานได้ อันนี้ทุกคนได้ทำแม้เป็นคำสั้นๆสลับกันไปสลับกันมา แต่พิจารณาให้ละเอียดว่า ทำได้ถึงได้ทำ เหมือนโยมปังรัตน์ทำได้ชักชวนคนอื่นไหว้พระสวดมนต์นำทำพิธีได้อันนี้ทำได้ แสดงว่าได้ทำแล้ว เพราะฉะนั้น ธรรมพระพุทธเจ้านี่เป็นอมตะ สอน ได้ทั้งทางโลกและทางธรรม สอนได้ทุกวัย นำไปใช้ได้ เหมือนหมู่เฮาตั้งหลาย คิดให้ดีว่าณเวลานี้ ทุกคนอยู่รอดปลอดภัย ทุกคนผ่านวิกฤตต่างๆได้ วิกฤตเศรษฐกิจนี่ยังบ่น่ากลัวเท่าวิกฤตของโควิด ตอนเป็นโควิดนี่แม้แต่พระปฏิบัติยังกลัวเลยอันนี้ครูบาว่าจะไปพึ่งพระยังได้ยังไงพระยังกลัวโยมนะกลัวโควิด บางวันนี่ปิดโบสถ์ปิดวิหารครูบา พระเราน่าจะคิดว่าเขาทุกข์เขาวิ่งมาหาเพื่อมาขอพร แต่เรากลับปิดโบสถ์ปิดวิหาร ยิ่งเขาว่า ครูบาเลยว่า พระองค์ไหนศักดิ์สิทธิ์บ่ศักดิ์สิทธิ์ดูที่มันใส่แมสท่านเตอะครูบาว่า ตอนโควิดนี่ซื้อแมสใส่สองชั้นก็มีนะครูบาโอ้พระมุนีกลัวตายหมดเนี่ยบอกว่าไม่กลัวตายไม่กลัวตายเกิดก็ต้องตายโควิดมากลัวหมดอ่ะสองชั้นหมดอ่ะครูบาอันนี้ เราคิดดูว่าเราผ่านตัวนี้สำคัญที่สุดว่า หลายคนผู้ใหญ่ของเราก็ดี ที่ไม่มีโอกาสคือตายไปแล้วอันนี้ ช่วงนั้นนี่ทั่วโลกความเจริญเจริญแค่ไหน อเมริกาเยอรมันตลอดถึงอังกฤษเราว่ายิ่งใหญ่เจริญแต่โควิดตัวนิดเดียวมองมาเห็นตายกันได้ ตลอดถึง หลายประเทศแม้แต่ประเทศไทยเชียงใหม่เป็นต้น อันนี้ลองนึกว่า เราผ่านมาได้ เหมือนโยมแม่ดอกบัวคู่เราอันนี้เราสังเกตอยู่ยงคงกระพันตลอดถึงพูดกับลูกศิษย์หลายคนเมื่อกี้ให้ภูมิใจที่เราผ่านมาได้ เรื่องเศรษฐกิจนี่ว่าไม่ต้องกลัว มันมีโอกาสอยู่แล้วตราบใดที่มีลมหายใจ ตราบใดที่มีชีวิตอันนี้เรามีโอกาสทุกคนบางคนก็วิตกเรื่องธุรกิจเรื่องเศรษฐกิจครูบาว่าขอมีชีวิตก็พอไม่ต้องวิตกมันทำได้เหมือนเห็นโยมก่อซักวัดนี้ก็ดีใจ แข็งแรงดูสดชื่นอันนี้ครูบาอันนี้คือผลบุญนะเราพูดกับทุกคนว่าอันนี้อย่าไปประมาทเรื่องบุญบุญนี่มีหลายแขนงหลายด้าน เราจะได้เห็นก็เราต้องใช้ปัญญา เพราะฉะนั้นการมีโอกาสมีเวลาณบัดนี้ เราควร เอาโอกาสเวลานี้ใช้ให้มันคุ้มค่า ไม่ต้องเกษียณนะโยมไม่ต้องถามว่าครูบาผมจะเกษียณผมอยากเกษียณทำไปหน้าที่เราครูบาบอกว่าอาการ32มีหน้าที่หมดเราไม่มีหน้าที่แสดงว่าเราเดินไม่ได้แล้วอันนี้อยากให้ทุกคนตั้งใจว่า ทำให้มันมีความสุขอยู่ตรงไหนอยู่บนโต๊ะทำงานก็ให้มีความสุขอยู่ในรถก็ให้มีความสุขอยู่ทุกมุมให้มีความสุขไม่มีใครทำให้เราได้ นอกจากตัวของเรา ครูบาว่าการทำบุญสร้างบารมีนี่เหมือนทานข้าวคนไหนทานก็คนนั้นอิ่มไม่ใช่แทนกันได้ บางคนยิ่งคนภาคกลางนี่พูดหวานไปวัดมาเอาบุญมาฝากนะจ๊ะครูบาเอ๊ะมันเอาไปแบบไหนกูยังไม่เห็นมันเอาไปเลย มันอุ้มไปแบบลูกแตงโมหรือลูกมะพร้าวครูบาอันนี้มันยังบอกว่าเอาบุญไปฝากครูบาเอ๊ะคนหมู่นี้หวานมันเลยเป็นเบาหวานกันเยอะนะคนประเภทนี้ถามว่าคนไทยเดี๋ยวนี้เป็นอะไรโอ้ยเป็นเบาหวานเยอะเพราะอะไรชอบหวานหวานพระก็ต้องให้หวานหวานพระยิ่งพูดหวานนี่พระเป็นเบาหวานเยอะนะเราสังเกตเขาว่าเพราะอะไรครูบาพระเป็นเบาหวานไม่ใช่ทองหยิบทองหยดไม่ใช่แกงเขียวหวานหรอกครูบาเพราะพระมันหวานใส่โยมอันนี้กรรมมันเลยมาหวานย้อนมาอีกอันนี้เพราะฉะนั้น เราต้องทำโดยเฉพาะครูบา ทำไป เห็นหลายคนนั่งเก้าอี้แล้วเมื่อก่อนนี้นั่งกับพื้นอยู่ตรงหน้า วันนี้ ไม่ได้เป็นสวนะไม่ให้เรียกสวมันไม่งาม ตอนนี้เป็น ผู้สูงอายุแล้วถามว่าครูบาเก้าอี้นี่เป็นเอกลักษณ์ของผู้สูงอายุนะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยแม้วันนี้ทำไมไม่มีเก้าอี้อ่ะครูบาอ๋อนี่ไม่ต้อนรับคนแก่ครูบาอันนี้บางคนมาเอ๊ะทำไมไม่มีเก้าอี้ถามโยมชวนนะงานวัดเราเพิ่งมี2 ปีนะโยมชวนมีเก้าอี้ให้นั่งครูบาใครนั่งเก้าอี้นี่แสดงว่าแก่แล้วนะบางคนนี่ลูกออกเก้าอี้ก็มีนะเอ๊ะมันกลัวความแก่มันกลัวความเป็นจริงบางคนที่องค์ต่อมาไม่ยอมนั่งเลยผมนั่งกับพื้นสบายไหว้พระสะดวกวันนั้นมึงทำไมไม่พูดแบบนี้ ตอนกูพูดว่าคนแก่เชิญนั่งเก้าอี้เนี่ยมันเลยไม่ค่อยนั่งกันอันนี้เราต้องยอมรับ แก่ทุกคนก็ให้แก่ด้วยความรู้แก่ด้วยความสามารถแก่ให้มีคุณภาพอันนี้สำคัญที่สุดเหมือนวันนี้ ถามหลายคนว่า ตั้งใจมาเชียงใหม่ มาทำบุญตลอดถึง มาทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ในฐานะเราเป็นชาวพุทธมีหน้าที่ยังไงฐานะเราเป็นคนไทยมีหน้าที่ยังไง เราเอาที่ใกล้ตัวเนี่ยวนอยู่รอบๆตัวแล้วธรรมะไม่ต้องไปเอาไกลอะไรเนี่ย ครูบาว่าให้เตือนตัวเราเนี่ยให้ได้เห็นด้วย คนที่เห็นตัวเองได้เนี่ยอันนี้คือคนที่ได้เปรียบที่สุดนะ คนเห็นตัวเองนี่คือคนเห็นธรรมตัวแท้ คนถ้าเห็นตัวเองได้นี่ จะได้อะไรเยอะๆจากโลกใบนี้ เห็นตัวเองแล้วจะได้เห็นกายทิพย์ไม่ใช่ว่ากายทิพย์เหาะได้ โปร่งใสแบบแก้วที่เขาสอนกันกายทิพย์ได้นั่นก็คือคนที่เห็นตัวเองเข้าใจตัวเองและจะบริหารตัวเองให้ได้ อันนี้คนที่มีกายทิพย์ที่แท้ เราต้องทำให้ได้ เหมือนเรานั่งเราก็ต้องให้รู้เรายืนเราต้องให้รู้เราทำงานเราเดินเราต้องให้รู้ เหมือนเรามีเป็นผู้สูงอายุเราก็ต้องรู้ว่า เราเป็นผู้สูงอายุไม่ใช่ว่าจะทำเหมือน วัยรุ่นเหมือนคนแก่หกล้มหลายคน มันคิดว่ามันเดินได้คิดว่ากูก้าวได้แต่คิดแค่นั้นแต่เท้ามันไม่ก้าวไปด้วยมันเลยล้มไปอันนี้สังเกตเห็นหลายคนบางครั้งคนแก่มาวัดนี่ครูบานี่ ขอโทษเกรงใจที่สุดเกรงใจยังไงนั่งนานหรือเปล่าลุกได้หรือเปล่ายิ่งวัดเราไม่ใช่เป็นพื้นราบมันเป็นเขาเล็กๆบางครั้ง ระดับพื้นมันไม่เสมอก็ยังเป็นห่วง ยังไงก็ตามคนเราเกิดมาขอให้ได้ถึงธรรมขอให้ทำให้ถึง เหมือนวันนี้ 7-Eleven เราทำได้ ทำถึง ทำเกินเป้าอีกซ้ำไปอันนี้แสดงว่าเราถึงธรรมแล้วและทำต่อนั่งณที่นี้ไม่ต้องปลดเกษียณหรอก เกษียณแล้วนอนอย่างเดียวไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอันนี้เรายังไม่ได้นอนเรายังเดินได้กินได้ทานได้หัวเราะได้ จำอะไรได้สะดวกสบายอันนี้อยากให้ทุกคนเตือนสติว่าไม่จำเป็นไม่ต้องเกษียณชีวิตเหล่านี้ทำไป ไม่ใช่ว่าสอนให้โลภทำไปตามกำลังทำไปตามสติปัญญา
เช้าวันพรุ่งนี้เรายังคงมีนัดกันต่ออีกหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลามาฝึกภาษาอังกฤษกับน้องเป็นหนึ่งกันแล้วละค่ะ ในช่วงนี้
ช่วงธรรมะพาเพลิน ภาษาอังกฤษติดธรรมะวันนี้เป็นหนึ่งมีข้อคิดดีๆจากพระมหาอ้ายธีรปัญโยมาฝากทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ดังนี้ค่ะ บางครั้งทำไม่ได้ ก็ต้องพยายามให้เต็มที่ Sometimes even impossible to do, we should try to make the most of our abilities. Sometimes even impossible to do, we should try to make the most of our abilities. บางโอกาสรอไม่ได้ ก็ต้องอดทนให้ถึงที่สุด Some occasions that can hardly wait, we have to endure until the very end. Some occasions that can hardly wait, we have to endure until the very end.
การไม่มีอะไร จักทำให้เราค้นพบอะไรมีมากขึ้น Having nothing will make us find more in what we have. Having nothing will make us find more in what we have. การไม่ดูถูกคนอื่นนั่นแหละ คือการนับถือตนเอง Do not insult others. That is self-esteem. Do not insult others. That is self-esteem. ความเมตตาสอนให้เราเข้าใจคนอื่น อย่างหาประมาณไม่ได้ Kindness is invaluable that teaches us to understand other people. Kindness is invaluable that teaches us to understand other people. การให้อภัยสอนให้เราเข้าใจตนเองอย่างอ่อนโยนถึงที่สุด Forgiveness is the most tender that teaches us to understand in ourselves. Forgiveness is the most tender that teaches us to understand in ourselves. อย่ามัวไปคิดฝันกับสิ่งใดๆ หากเราไม่ลงมือทำ Don't dream about anything if we haven't started it. Don't dream about anything if we haven't started it. หากสมาชิกท่านใดมีศัพท์ธรรมะภาษาอังกฤษที่น่าสนใจ ก็แบ่งปันกันเข้ามาได้เช่นกันนะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address yokwas7@gmail.com ค่ะ
เราสองคนอยากให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในทุกช่วงของรายการ อย่าลืมสื่อสารสิ่งที่ท่านสนใจมาให้เราได้ทราบบ้างนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางและต้องขอลา และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ มีความสุขมากๆนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ